ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ อาจจะดูตลกตลกเล็กน้อย แต่ว่าเอ่อพอดีคลิปที่แล้วนี่ได้อธิบายเกี่ยวกับ skill Evie ทุก skill แต่ว่าลืมพูดถึงนิดนึงก็คือเกี่ยวกับเอ่อ item กับ skill ทรานนะครับเอ่อคุณปอแนะนำอีกนิดนึงได้ไหมครับว่า item อย่างเลเวลหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยมีแนะนำไหมว่าใช้อะไรดี
ก็สำหรับชุดเครื่องป้องกันของไอเทมเลเวลหกสิบก็น่าจะเป็นชุด Wonderland นะครับ เพราะว่าโบนัส INT มันเยอะที่สุดแล้วครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างประหยัด ส่วนเลเวลเจ็ดสิบก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะครับ ก็ใช้ Wonderland ต่อไป
อ๋ออ่าฮะ แล้วควรเปลี่ยนถุงมือมั้งเพราะว่าตอนนี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือเออหกสิบเนี่ยโอเคใช้ Wonderland หรือว่าใช้เซตอะไรก็ได้ที่คิดว่าอ่าประหยัดที่คิดว่าประหยัดแล้วก็อาจจะเป็น Fallen Angel ก็ได้ถ้ามันมีคนขายถูกกว่า หรือเปล่า
ครับ
เออเพราะว่าก็ลองดูตามสถานการณ์แต่ว่า Wonderland นี่ก็ถือว่าเป็นชุดโบนัสที่บวก INT เยอะสุด แล้วตอนเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบเนี่ยเอ่อแนะนำผมจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้เปลี่ยนเป็นถุงมือรองเท้ามังกรแดง อันนี้แนะนำไหม
อ๋อ
หรือว่าไม่จำเป็น
อันนี้แล้วแต่เลยครับ
อือฮึ
อันนี้อ่าไม่แนะนำส่วนส่วนตัวผมคิดนะว่า
ครับ
คือชุดเลเวลหกสิบกับเจ็ดสิบอะครับมันต้องใช้สี่ชิ้นขึ้นไปครับถึงจะได้
ครับ
status INT
อ๋อเข้าใจละ
ดังนั้นก็เลยต้องใส่ให้ครบห้าชิ้นครับ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าเราใส่สองชิ้นมันจะได้แค่ defense ถูกไหม ถ้าจำไม่ผิดเลเวลเจ็ดสิบไอ้ถุงมือรองเท้ามังกรแดง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้างั้นคุณปอก็คือแนะนำว่า สามารถใช้ Wonderland Set ทั้งเซต ยาวไปจนถึงแปดสิบได้เลย
ครับ ครับแล้วก็แปดสิบก็ทำเป็นอ่า Classic Black Pearl สามชิ้นกับเฮเลมอนสองชิ้นครับ
อ่าฮะครับ
โดยที่เฮเลมอนจะใช้เป็นอ่าส่วนหัวกับส่วนเท้าครับ
อ่าฮะ ให้มันเป็น light ทั้งเซตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค แล้ว เอ่อ ตัวก็คือส่วนใหญ่แล้ว Evie ก็จะใส่ใส่เหมือนกับ เอ่อ ของ top grade ของหลาย ๆ อาชีพก็คือใช้ เอ่อสี่ชิ้นเป็น Well Balanced Ento
ใช่ครับ
หมวก หมวกกางเกง ถุงมือรองเท้า Well Balanced Ento ส่วนเสื้อ เสื้อนี่ใช้เป็น Well Balanced Master ป่ะ หรือว่าใช้เป็น Ento ด้วย
ใช่ครับเวลานมาสเตอร์ครับ
อ๋อ ใช้ Well Balanced Master ใช่ไหมครับ โอเค แล้ว accessory แหวนก็แล้วแต่ว่ามีตังค์เท่าไหร่ มีแหวน มีตังค์เงินซื้อเจ็ดสิบก็ใช้เจ็ดสิบมีแปดมีตังค์ซื้อแปดสิบก็ซื้อแปดสิบไป
ครับ
อ่าฮะ เข็มขัดก็เหมือนกัน แล้วทีนี้ accessory อย่างเช่น ตรงส่วนตุ้มหูกับ emblem อันนี้มีแนะนำไหมครับ
อ่าส่วนต้มหูแนะนำเป็น Broken Fitter ครับถ้าหาเป็นสามดาวได้จะดีมากครับ
อืม โอ้โห มันหายากสิ มัน drop จากไททันใช่ไหม
ใช่ครับไททันฮีโร่
อ๋อ โอเค แล้วเอ่อส่วน emblem ล่ะ
อ่า เดี๋ยวนะพี่ emblem นี่มันส่วนไหน
อยู่อยู่เหนือแหวนอะเหนือแหวนอะ
อ๋อ อ่า แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ยังจะใช้อ่า เป็น ดอกไม้สีเหลืองที่ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อไอของเวลห้าสิบใช่ไหม
แต่ ครับ แต่ผมใช้เป็น Earth Call Brooch ครับ เอา Defense
อ๋อเออคอบูทอ่ะฮะ นี่ถ้าใช้ Earth Core Boot ก็ต้องใส่คู่กับ Explorer ปะ ต้องใส่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่ Explorer ใช่ป่ะ
ไม่ได้ใส่
แล้วพวก Accessory ใช้ ปัดเอ่อ Enchant Score อะไรอ่ะ
อ่า ก็ Fast Passion หรือว่า Significant Passion ครับ ของผมผมทำ
แล้วแต่
คือผมทำให้ได้ balance เก้าสิบอะครับ ดังนั้นผมจะใช้
ครับ
Fast ได้ไม่ค่อยเยอะ ใช้ได้สองใบครับ
อ๋อก็ตาม balance ที่เรามี
ใช่ครับ
แนะนำว่าให้ เอ่อแนะนำว่าให้ใช้อย่าให้ balance ต่ำกว่าเก้าสิบ ไม่ <laughs> เก้าสิบมันก็คือเต็มมาแหละ
ครับ ครับ
<laughs> ให้เต็มไว้ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผู้คนเอ่อคนที่เล่นเป็น pro player แล้วเนี่ย จะ Attack เนี่ยจะมองเป็น stat รองนะครับ ผมบอกทุกคนเสมอนะครับเอ่อ stat balance เป็น stat ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับทุกอาชีพนะฮะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นให้ balance สูงเข้าไว้นะครับรองลงมาเป็น critical attack speed แล้วค่อยเป็น attack นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นกันแบบนี้นะฮะแต่นี้ก็แล้วแต่ด้วยนะว่าคุณชื่นชอบอะไร ถ้าคุณชื่นชอบคิอาจจะยอมลด balance นิดหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ตัวเลือกของคุณเลย นะเอ่อส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นประดับเอ่อถ้าเป็นแหวนเจ็ดสิบนี่ใช้ ก็เลือกแล้วแต่ สมมุติว่าถ้าเราอยากใส่ fast
ก็ต้องเป็นแหวนที่ ได้ stat INT นะครับ
อ่ะฮะ อ่าโอเค ก็อย่างเช่น Crescent Moon Crescent Moon Light Ring กับเอ่อ Ocean Depth อันนี้ก็เป็นแหวนเจ็ดสิบแปดสิบที่ซื้อแล้วคงคุ้มที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เนาะเอ่อส่วนอาวุธล่ะ
ใช่ครับ
อาวุธนี่ใช้เป็นอะไรอ่ะเอ่อ enchant เอาเริ่มจากอาวุธประเภทก่อนแล้วกัน ตอนนี้ของเซิร์ฟไทยจะมี เอาพูดเดี๋ยวผมจะพูดถึงเอาแค่ซีซั่นสองก่อนแล้วกัน สมมุติว่า คือตอนนี้ Armageddon มันยังไม่อัปเดตหรอก แต่ว่า ผมจะให้คุณปอคิดเลยแล้วกันว่า คลุมไปเลยแล้วกันว่ามีแนะนำไหม อย่างเช่น คาถาจากอะไร อย่างเช่นคาถาลาโกคาถาเฮเลมอนคาถาอาร์มาเกดอนหรืออะไรมีแนะนำไหม
อันนี้ผมไม่มีความรู้จริงๆครับ
อ๋อเหรอ
คือผมข้ามมาข้ามไปใช้อาร์มาเกดอนเลยครับ แต่ว่าที่จะรู้เด็ดๆก็มีอ่า
อ๋อใช้ไปอาร์มาเกดอนเลยใช่ไหม
skeleton ที่บวก Attack Speed เก้าสำหรับคนชอบ Attack Speed ครับ
อ๋อโอเค อืม เอ่อเพราะว่าเพราะว่า Attack Speed นี่จะส่งผลต่อการไล่เวทด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็อันนี้แล้วแต่นะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเอ่อการเลือกชุดอาวุธก็ลองไปดูในไกด์ผมได้เกี่ยวกับการเลือก stat ลองไปใช้คำนวณดูว่า คุณชอบแบบไหนแล้วก็เลือกแบบนั้นละกัน ประมาณนี้แต่ว่า basic คร่าวๆประมาณนี้เอ่อส่วน Artifact ล่ะ Artifact มีแนะนำอะไรปะ
Artifact นี้ Mysterious Cat แนะนำอันนี้เลยครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ เอส พี เยอะมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วเอ่อไอ้นี่ใช่ไหมหน้าแมวปะ
ใช่ครับ ใช้แมวครับ
อ๋อโอเคได้ สำหรับใครที่เอ่อ ใครที่ ถามว่าทำไมผมไม่ส่องตัวคุณปอนะฮะ เพราะผมคิดว่า คุณในตัวมีเลเวลของเวลเก้าสิบอยู่ก็เลยไม่ได้ส่อง อ๋อหนังสืออ๋อมีหนังสือด้วยนี่นะ
เปลี่ยน
Formalian Book
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่า Formalian Formalian Book เนี่ย เอ่อ อยากจะบอกว่าใครที่กำลังหาซื้อ Formalian Book แล้ว Infuse ทำการ Infusion เพื่อหาคีสองเนี่ย พยายามทำเองก็ได้นะครับ อย่า <laughs> บางทีคนนะมันเอามา เอามาขายในราคาแพง เพราะจริงๆแล้วจากที่ผมรู้ข่าวมาคือ Formalian Book เนี่ยสามารถ Infusion ได้คีสองไม่ยากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำเองก็ได้ใช้สองดาวก็ได้ใช้สามดาวก็ได้ อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็โอเคแล้วเอ่อในส่วนตัวเกี่ยวกับ skill ทานนะครับ คุณปอแนะนำทาน Dark Knight หรือ Paladin
แล้วแต่คนครับ ถ้าคนที่ชอบ Burst Damage ก็เล่นพาราเอ้ยก็เล่น Dark Knight ครับ แต่ถ้าคนที่ชอบ
ครับครับ
Defense ก็เล่น Paladin ส่วนตัวผมเล่น
อืม
Paladin เพราะว่า Paladin มัน
อืม
ทนทานครับ แล้วก็ไม่ตายง่ายๆ คือมันทำให้เราไม่เป็นตัวถ่วงปาร์ตี้ แล้วก็ช่วยปาร์ตี้ได้เยอะ
อ๋อ โอเค ก็คือสรุปว่าถ้าคุณชอบ damage นะฮะ ก็เล่น Dark Knight แต่ถ้าคุณอยากตายยากหน่อย ก็เล่น Paladin อันนี้แล้วแต่ choice หรือว่าจะดูว่า Dark Knight เซ็กซี่กว่า Paladin ก็ได้ <laughs> อันนี้ ไม่ได้จำกัด ไม่ได้ Evie Evie สาย Staff ไม่ได้จำเป็นต้องเลือกว่าจะเป็น Paladin หรือ Dark Knight ถูกป่ะครับ คือเลือกใช้ได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่ แล้วแต่ความชอบ เนาะ โอเคก็ประมาณนี้
ครับ
ขอบคุณคุณปออีกรอบนะฮะสำหรับคลิปเพิ่มเติมของ สาย Evie Staff นะครับ เกี่ยวกับไอเทมแล้วก็ skill ทานนะครับผม
โอเคครับ
ได้ครับ ขอบคุณคุณปอมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ติดตามกับผมได้ใน YouTube เหมือนเดิม แล้วก็ชม Live ได้ตามลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณปออีกครั้งนะครับ